สินธุ์ลาวว่า ก็ฮักเลาคือเก่านั่นล่ะ เลาเป็นผู้สร้างมาตั้งแต่แรก
มันอยู่ตั้งแต่ทีแรกเนาะ มันก็คือเก่าเด้คนเฮา
มันผูกพันก็ว่ามันแม่เจ้าของ
ส่ำเฮือนเจ้าของเนาะ
เจ้าของเลยเกิดมาจากเลานำ แต่ว่า
บัดนี้
มาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คือเฮามาสานต่อ
บัดนี้
คำว่าสานต่อ ความสามารถเอามาแสดงบนเวทีนี่ แล้วก็ซอยให้เพิ่นได้มี เขาเอิ้นอิหยังล่ะ ช่วยกันเพิ่มแสงสว่าง
แม่น
ให้กับ
เติมจุดที่มันบอด
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
เติมจุดที่มันบอด
ก็บ่ถือว่าบอดนะ ถึงแม้ว่าบ่มีคำมอดพรขุนเดชมาอยู่นี่ ก็วงเพิ่นกะ
แต่ว่ามันก็
สุดยอด
ตลก ตลก
มันก็เพิ่มสีสันไปอีกนะ
เพิ่มสีสันตลก
การที่พี่ก้าวเข้ามาอยู่ในนี่ก็มันเป็น ถึงมันจะเป็นแสงเล็กๆ แต่อย่างน้อยพี่ก็ได้มาเพิ่มแสงขึ้นนิดนึง
คันว่าคำมอดมันบ่เล็กดอก
แม่น
ส่ำหลอดไฟหลอดบางใหญ่พุ้นแหล้ว
แม่น เพียงแต่ว่าบ่ได้เปิด เพียงแต่ว่าบ่ได้เปิด
แม่น บ่ทันได้เปิด ตอนนี้เปิดมันก็
ขอบคุณหลายๆ ก็น่ารักทุกคนน่ะในภาพรวมน่ารักทุกคน
ครับ ครับ
ไม่ว่าแผนกไหน
ครับ
ครับ
แล้วหลังจากตัดสินใจมาอยู่สาวน้อย ได้จักมื้อแล้วนี่ บ่แม่น 10 แล้วปะ
น่าจะ 10 แล้ว
เออ เกือบ 10 ละ
เกือบแล้ว
10 พอดี
เป็นจังได๋ อบอุ่นบ่
อบอุ่น แต่ว่าคันมื้อใดพี่มีมาลัยน้ำใจจาก FC แฟนคลับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC น้องฮักแพง
ครับ
แล้วก็ทุกๆคน
ครับ
พี่ก็มีความคิดว่า เออ พี่จะหาซื้ออีหยังมาให้น้องๆ เนาะ
ครับ
เขาได้มีกำลังสู้ โดยเฉพาะคอนวอยเนี่ย พี่เห็นการทำงานของเขาแล้ว
ข้อยเชื่ออย่างหนึ่งเลย FC เนี่ย เวลาฮัก เขาบ่ได้ฮักแต่เจ้าเด้ เขาไปฮอดเฮือนพุ้นเด้ เขาไปซื้อน้ำซื้อหยังแล้วอุดหนุนฮอดเฮือนพุ้นเด้ ขอให้ไอ้เตยนี่ ให้ลาวเล่นอันนี้ไหม ให้เล่นโซเชียลแน่ บ่แม่นว่าสิอยู่ในมุมมืดเด้ มันต้องไลฟ์สดนู่นเนี่ย ให้คนติดตามจังซี่แหม มันคนจังสิเข้าถึง ถ้าซั่นเพิ่นเข้าบ่ถึง ให้ไปเล่นโทรศัพท์ ให้เล่น โอ้ย คนติดตามจังได๋ ผู้ใดอยากติดตามเตยแฟนคำมอด ติดตามอยู่ช่องใด ซอยกันซื้อน้ำซื้อหยัง มันจังสิฮอดสิถึง
มันจังสิขายได้
แม่น เราอยู่ในยุคที่อยู่กับโซเชียล มันก็ต้องตามยุคตามสมัย
ครับ
ข้าคือมนุษย์ต่างดาวใช่ไหม ข้าคือมนุษย์ต่างดาว
เออ ประมาณนั้น
<laughs> ประมาณนั้น
มาอีกแล้ว แหนมมาอีกแล้ว
อันใดก่อน
แหนม มื้อแลง มื้อแลงเด้อ บ่ทันหิวข้าว
โอ้ เออ จ้า จ้า จ้า
แหนม
โอ้ ใส่แว่น
เอาไว้ก่อน เดี๋ยวมื้อแลงก่อน
พอดีอัน
ก็สู้ต่อไปแล้ว
สู้ต่อ
เดี๋ยวกะวิด นี่นะ เดี๋ยวกะวิด
เดี๋ยวกะวิด แม่นอยู่
เพราะว่า โอ้ย สาธุเนี่ย
เอา เดี๋ยว
เอาอีหลีเด้
เป็นทุกข์ เป็นทุกข์ก็ย้อนหนี้นี่ล่ะ
เอา
เอา ก็เก็บเล็กผสมน้อย
แต่กี้เด้อ พี่บอกเด้อ ตอนที่พี่ยังบ่ทันได้เข้ามาอัน สาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อ พี่นั่งแบบกันอยู่สองคนผัวเมียอยู่บ้านเนี่ย มันคิดอะไรไม่ออก
มันตันแม่นบ่
ว่ากูจิไลฟ์สด ไลฟ์สด
ก็ไผสิเบิ่ง
ขอความเห็นใจจากเพิ่นบ่ ก็บ่กล้า เพราะว่ากลัวเอฟเฟกต์กลับมาหลายๆ อย่าง
มันบ่แม่นสไตล์เฮาเนาะ
เออ แล้วทีนี้ว่าเรามาคิดอีกทีก็ เออ คนเขาลำบากกว่าเราก็เยอะแยะ แต่เขาอยู่ได้ เพราะบางครั้งเขาก็ไม่ได้มีหนี้รัดตัวเหมือนเราไง ของพี่เนี่ย ก็ถามว่าทุกคนมันก็มีหนี้กันเยอะแหละ
ครับ
ใครๆ เขาก็มีกันทั้งนั้น จะมากจะน้อยใช่ไหม ใช่ แต่ว่าของพี่มันหนี้แบบรัดแบบ
ดิ้นบ่ได้เลยอะ
ดิ้นบ่ได้ มันมาแบบจ่อที่สุดเลย จ่อมาก จ่อหลายจนแบบว่า โอ๊ย กูจะทำยังไงวะ ใช่ไหมล่ะ มันบ่เป็นหยังหรอก ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพราะความสะเพร่าของตัวเองและความใจง่ายของตัวเอง มันก็เลยยอมรับสภาพเจ้าของ บาดนี้ก็เลยใช้ตั้งสติ ใช้สติว่า เออ บางครั้งเราอารมณ์เย็นลง เราก็มายิ้มใส่กัน ยิ้มใส่กันว่าบ่เป็นหยังดอกเนาะเฒ่า พรุ่งนี้อาจจะเจอสิ่งดีๆ ก็ได้ ใช่ไหมล่ะ แต่ว่าไอ้คำว่าพรุ่งนี้มันก็พรุ่งนี้ไปเรื่อยๆ เด้อบัดนี้
มันก็มีซุมื้อ
มันบ่ฮอดจักเทื่อไอ้คำว่าพรุ่งนี้อะ
สุดท้ายตกแลงมากะ ส้นเข้าส้นกันคือเก่า
เออ
ความทุกข์เนาะ
แม่น มันก็เลย
อยู่ในใจ
แต่ว่าพอกล่าวคำว่าอยู่ในจุดนี้ ถามว่ามันดีขึ้นบ่ อย่างน้อยๆ ผมสบายใจ
เริ่มเห็น สบายใจ เริ่มเห็นแสงสว่างขึ้นไหม
ใช่ เริ่มมีแสงสว่างจากที่เรามืดมนไปรอบทิศรอบด้านเนี่ย เราก็เริ่มเห็นแสงแล้วว่า โอ้ นั่นคือทางออก
ครับ
ใช่ไหมล่ะ
แม่น
ตรงนั้นน่าจะใช่ทางออก
ครับ
ครับ ถึงแม้ว่ากำลังแรงจากพี่จากน้องน่ะ ดูแลกันคนละเล็กละน้อยมาเนี่ย ผมขอบคุณนะ ทุกบาททุกสตางค์มีค่า
ครับ
มันจดจำแล้ว มันจำแล้วกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น ผมจะจำไว้จนวันตายว่า ปี 2556 โอ้ย 66 เนี่ย
67
ไม่ 67 ใช่ไหมเนี่ยนะ
66 ปีก่อน
หนักสุดเลยบ่ 66 นี่
โอ้โห ไม่อยากจะหวนถึง คำว่า 66 มันคืออะไร มันหกอย่างเดียวแล้วแม่ง 26 ด้วย เบิ้ลหกเลยอ่ะ 66 ก็มันหกถิ่มไปเลยอ่ะ จนบอกว่าจะจำวันนั้นจนวันตายว่า
ดวงเนาะ เป็นดวง
เจออะไรบ้าง ใช่ไหมล่ะ
ครับ
ขออนุญาต ตอนนี้จักปี
52
52
ย่าง 53 แล้วเด้
เขาดวง
ดวงเฮา
เขาสอน
ปี ดวงปี
ดวงตก
ดวงตก มันก็สิขึ้น
ครับพูด
เอา บางคนตายเด้
แม่น
บางคนตายเด้
เอา หลวงพ่อเราทักมาเมื่อวานก่อนเนี่ย
บางคนตายพุ้นเด้
พี่ไปสักอันนี้เนาะ
ครับ
หลวงอาจารย์
อาจารย์โชติ
โชติ อยู่วัดศรีสมบูรณ์
ศรีสมบูรณ์รัตนาราม
อำเภอ
อำเภออุทุมพรพิสัย
แม่น เพิ่นยังว่าเลยว่า บ่ได้บอกเราเด้ เราถามอายุเท่าไหร่ เราก็เลยบอกว่า คำม่วนเนี่ย ดวงมันเริ่มอวย เริ่มมาตั้งแต่ปี 59
ดวงตกน่ะ
มันเริ่มอวยลงตั้งแต่ปี 59 มา 59 60 61 62 63 4 แต่ว่ามันจะมาหนักที่สุดคือ 66 ใช่ นอกนั้นมันก็จะเป็นประมาณเนี้ย มันจะเป็นประมาณ
ลงไปเรื่อยๆ ลงไปเรื่อย
แต่มัน
แต่เราก็บอกอยู่ว่ามันมีดีขึ้น
66 ไง ทีนี้มันก็เลียบไปตามทางแหละ คำว่าเลียบไปตามทาง ผมมาเจอสาวน้อย ตอนนี้มันก็เริ่มจะ
มันเห็นทางแล้วมันก็จะขึ้นได้บัดนี้ เออ
ถึงเข้าใจสัจธรรมมนุษย์ว่า แม่ไอ้คนเรานี่ ดวงคนเฮามันมีทุกคนเด้
ครับ
มีทุกคน
แล้วแต่ละคนนี่นะ มันจะไล่มาตั้งแต่อายุ 5 ขวบ 15 ขวบ อะไรที่ตกเลข 5 น่ะใช่ไหม ส่วนใหญ่มันจะเป็นเบญจเพส
ข้อยนี่
เห็นไหม
ช่วงปี 45 โอ้ อายุ 45 เงินบ่มีจักบาท
นั่น
จนได้ยืมผู้นั้นยืมผู้นี้
แม่นบ่
แม่น จนได้ยืมคนนะ จนได้ยืมคน อายุ 45 ปี จนได้ขอยืม จนจำฮอดรถ เอารถเข้าไฟแนนซ์ พอมาอยู่สาวน้อย ขึ้น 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 ขึ้นเลยบัด ดวงขึ้น ดวง
อีหลี
อยากได้หยังก็ได้ อยากได้รถก็ได้ อยากได้หยังก็ได้ อยาก จนไคแน่ว่าซั่นไง
แม่น
จนว่าทุกวันนี้สบายใจ
มีเงินเก็บด้วย
มีเงินเก็บด้วย มีรถขับ มีบ้าน มีอะไร รับผิดชอบครอบครัว
ครับ
ชีวิตของคนเฮามันต้องมีทุกคน
ดวงอีหลีเด้ ข้อยบ่คิดว่าข้อยสิมาอยู่ ข้อยว่าข้อยเซาแล้ว พอดีเห็นบอสโจก็เลยทักมา ก็บอสโจ โอ้ย ระดับพี่กานต์ชัยบ่มีเงินจ้างดอก ลาวว่า ลาวว่า ลาวก็เห็นอยู่ไหมไทยแต่กี้นะ มานี่ก็ตัดสินใจออกจากตะวันแดงมา มาโดยที่ไม่ถามค่าตัวว่าเขาจะให้เท่าไหร่ ขอให้แค่ได้มาอยู่ แล้วก็บ่ฮู้ว่าสิได้เฮ็ดยูทูบซ้ำ ขอแค่มาอยู่ว่าเราชอบหมอลำก็เดือนชนเดือนไป แต่มันไม่ใช่
มันนี่เหมือนกัน
มันยิ่งกว่านั้นอีก
ก็แล้วแต่บอสจะให้
แม่น บ่ได้ถามค่าตัวกันเลย
การอยู่ด้วยใจ
ขอให้เราได้พ้นวิกฤตตรงนั้นก็พอ
ด้วยสิ่งอื่น
บางคนมานี่
วิตสินก็พอ
บางคนมาเขาสิตกลง ผมสิได้เท่าใดครับ ผมสิ แต่เราไม่ แล้วแต่เพิ่นสิให้
ผมอยู่ซุมื้อ ผมอยู่ด้วยใจเด้ มีความสุขกับการเฮ็ดงานดีกว่า เรื่องอื่นไว้ทีหลัง
อ้ายกานต์ชัยนี่มันสุดยอดอยู่แล้ว
ฮะ
พี่ใหญ่นี่สุดยอดอยู่แล้ว
บัดนี้เฮามาอยู่แล้วเฮาก็เฮาอาศัยความขยันเอา
ครับ
ขยันหมั่นเพียร ขยันเอา
สมองก็หลายๆ ดอกพี่ก็ได้ จนออกตาเนาะ
เว้าไปนำกับน้ำตาสิย้อยไปนำนี่
บ่ สมองมันออกตา
ขี้ตาบ่ <laughs> เอ้า ให้กำลังใจพี่คำมอด
ครับ
ขอให้เฮงๆ ปังๆ ไปด้วยกัน
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
บ่มีเงินก็มา มาด้วยสิให้ยืม
โอ้ย บ่กล้า
ร้อยละ 2 ร้อยละ 3 ก็ว่าไป เว้าเล่น เว้าเล่น เอ้า
อันนี้เก่ายังบ่แล้ว
เอ้า ให้กำลังใจ ขอให้
ครับ ครับ
วิทย์หนี้วิทย์สิน ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับผม
ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณ FC ทุกๆ คนเด้อ อยู่ดีมีแฮงครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
มาไล่เพิ่นเข้าทุกคืนตัว
ก็มีอีก
เออ บ่ยากดอกอ้าย
สุดยอดแล้ว เข้ามา
อยู่จังซี่แหละพี่น้อง
ขี่รถ
บัดนี้ FC ต่างประเทศเด้อ สไตล์อ้ายคำมอดนี่ บักคัก
หนึ่ง
เนี่ย
หนึ่ง เพราะว่าอ้ายมอดลาวได้เปรียบหยัง เพราะว่าลาวเป็นคน
มีชื่อเสียงอยู่แล้ว
มีแบรนด์เจ้าของอยู่แล้ว มีชื่ออยู่แล้ว ถ้าเป็นหมู่เฮาเจ้าข่อย
โอ้ย กว่าสิเกิด
เออ เรามา เรา
เราได้เกิดเลยเออ
50% ละ
บ่แม่น 50 แล้ว 70 แล้ว
70 พุ้นแล้ว
อีก 30 คือว่า
หญิงอยู่เยอรมัน
อีก 30 คือว่าอ้ายเพิ่นสิเสมอต้นเสมอปลายบ่เท่านั้นน่ะ
อยู่เยอรมันแกก็ทักมา ผมเรื่อยบ่อย แต่บอกว่าเดี๋ยวจะให้กำลังใจคุณแม่เรื่อยๆ
ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ พี่หญิง
เยอรมันเนาะ
พี่หญิงเยอรมัน เพิ่นเบิ่งแยงตั้งแต่มื้อแรก
แม่น
มื้อแรก
มันโหลดได้บ่
กับเพิ่นนั่นล่ะ แล้วก็ทุกๆ คนที่
มื้อแรกตาย
เพิ่นทยอยให้มาเรื่อยๆ
เอ้า คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับ
ขอบคุณที่การุณทุกๆ คน
แฟนช่องเสี่ยบี้ถึงแสน อีกแค่ 800 นี่มั้ง ถึงแสนแล้ว คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกยอดกดซับสไครบ์นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ